สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอเซรีกรนะ รายการของเราในรอบนี้ ก็สนับสนุนกันไปแล้วโดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอเนี่ยนะ ท่านก็เป็นประธานในรายการของเราเหมือนเดิมทุกรอบนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราดูที่คำว่าสด เราทำรายการกันอยู่ก็จะมีคำว่าสดขึ้นมา แล้วก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการของเราทุกรอบ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปด้วย อืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับโอ้มาไวมากเลยเดี๋ยวช่วยกดแชร์ก่อนนะ นะแชร์แล้วแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อ่าเดี๋ยวดูให้นะนะเดี๋ยวดูให้นะมะปราง ถ้าไพ่ตอบยังไงก็จะตอบไปอย่างนั้น โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ
มาค่ะ
อืม
มะปรางคนแรกใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไหว้ครูก่อนนะ อ่ะ มะปรางแชร์แล้วค่ะ เงินหนูหายค่ะเจ็ดร้อยหนูไม่แน่ใจว่าหนูทำตกหาย หรือว่าเพื่อนที่ทำงานหยิบไป ไม่ได้ทำตกนะคะ
โดนหยิบไป เอาพูดตรงๆเลย ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
แต่ไพ่ดีนะ
ไพ่มันดีจริงโอ้
อาจ
มันถูกหยิบไปผมพูดแค่นี้
ไม่ได้ลืมไม่ได้ทำตก
อืม มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอืมอืม
แต่พูดแค่นี้แหละพูดแค่นี้แหละ เพื่อที่ทำงาน ไม่อยากจะพูด อืม อาจารย์เขาจะบอกว่า มีคนหยิบไป
มัน มีคนหยิบไปบอกแค่นี้ไม่รู้จะพูดยัง
อืม อ่าใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ดูไพ่ยิปซีข้างหน้านี้เราดูเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ดูเรื่องอะไรบ้างการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาค่ะ ส่วนเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นสื่อเทพสื่อวิญญาณตรวจองค์ตรวจเทพไพ่เทพพลังจิตนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะดูนะคะทักแชทมาได้นะคะ ดูดูส่วนตัวมีดูทั้งไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ส่วนข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเท่านั้นนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ถ้าความรักขอสั้นๆค่ะความรักถ้าถ้าขอถ้าถามสั้นๆนะคะ ความรักเฉยๆเนี่ย ขอ ช่องทางเขาเรียกอะไรนะ สถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ แล้วก็ เรื่องท้องไม่ดู เรื่องเลิกกันไม่ดู เลิกกันขาดไหม เขาจะเลิกกับมือที่สามมาหาหนูไหมหรือชิงรักหักสวาหรือไม่ดูนะคะ
เออ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับอ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาในรายการของเรา
เห็นเพียวแวบๆ
อืมอ่ะ นะอ่ะ สำหรับใครที่บอกหาเงินยากหาเงินลำบากเหลือเกินนะไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันได้เอ่อตอนนี้รายการของเรามีถามเข้ามาได้ครับกด
มีคำว่าสดสีแดงถามได้นะคะ ไม่มีคำว่าสดสีแดงเป็นเทปย้อนหลังถามไม่ได้นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวุหเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิเรชโยเรโคนายัมเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรชโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรชโยเรโคนายังเวรหิงสามเวรทสีเวรทสาเวรชโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร อ่ะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราพอตอนเข้ามาให้ถามก็ไม่ถามพอเวลาออกไปแล้วเองก็พิมพ์เข้ามาถามเสร็จแล้วข้าก็กลับมาไม่ได้เพราะว่าเป็นรายการสดพอรายการสดพอเราออกไปแล้วก็กลับมาตอบไม่ได้แล้วนะ
มีคนดูเยอะแยะมากมายมาถามได้นะคะ
อืม
เอาเมื่อกี้เห็นว่าใครถามมา
นี่ไงเพเม
ทำไมมันไม่ขึ้นนะ
เม
เดี๋ยวเอาใหม่นะมันไม่ขึ้นนะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อืม
ดูใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
อาเมว่าไง
เมย์ค่ะเดือนนี้จะมีโชคลาภไหมคะดูสามวันนะคะ
ดูสามวันนะครับนะ
สามวันไม่มีค่ะ
หาเงินอย่างเดียวครับ
ได้ได้จากงานนะคะ
นะ
ได้เงินจากงานนะ โชคลาภโชคลาภอาจจะมีด้วยเรื่องงานนะคะงานใหม่ๆออเดอร์ใหม่ๆเราไม่รู้คุณทำงานอะไรเนาะแต่ว่ามันจะได้ไปจากงานนะคะ
กดแชร์ กดอืม อืมกดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เอาเพียวด้วยเพียวแชร์แล้วการงานเป็นอย่างไรครับ
ไม่ค่อยดีครับมันเหมือนเครียด
ทำทำงานกลางคืนหรือเปล่า
มันเหมือนเราเครียดเกินไปอ่ะ
เราอาจจะทำงานกลางคืนก็ได้อันนี้เป็นเป็นเรื่องของการทำงานกลางคืนแล้วได้ผลดีนะคะ
ผมรู้สึกว่าคุณเครียดเกินไปไพ่มันขึ้นเครียดนะต้องระวังนะเรื่องอารมณ์
คือความหมายทั่วๆไปอ่ะแปลว่าเครียดแต่ว่า
อืม
ถ้าจะให้ดีคือทำงานกลางคืนถึงจะดี
เมตตามหานิยมไปอยู่เวรกลางคืน
เหมือนเหมือนตำตำรวจตำรวจเขาทำงานกลางคืนใช่ไหม
มี
อืม
อยู่ต้องอยู่เฝ้านะอยู่เฝ้าสถานีเฝ้าอะไรเนี่ยดึกๆอ่ะ นะมีนะมีมีหน่วยเฝ้ากลางคืน
อืมนอนดึกไหมอ่ะนอนดึกแบบทำงานกลางคืนไม่หลับเลยนะดีมากเลยนะ
เมตตามหานิยม กดแชร์ออกไปครับแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น
อ๋อไม่มี คุณแนนไม่มีผู้แชร์นะคะ
ขอผู้แชร์ครับ นะ
ดูคนอื่นเขามีผู้แชร์นะคะ โดยการอะไรรู้ไหม
กดแชร์
กดแชร์โดยตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะเป็นรูปลูกโลกกลมๆนะคะ แชร์เป็นสาธารณะออกไปนะคะ แล้วก็ค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะ
คุณรัตนพรนะคะ คุณแนน
อืม
เฮ้อ งานเจ๊บรรจุไหมดูสามวันนะ อยู่ในช่วงสามวันปะคะ
นะ กดแชร์ก่อนนะครับ นะ ช่วยกดแชร์ก่อน แล้วจะตอบให้ คือกติกาของเราคือต้องกดแชร์ แชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ หรือคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากัน
รู้สึกอึดอัดจังเลย
นะเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็พักแล้ว ในสักพักหนึ่งจะพักแล้ว นะ
หืม <coughs> พระงาม
กดแชร์ออกไปครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นี่เหรออะไรนี่อะไรได้ถูกใจอ่ะโพสของโพสเหรอ
ไหน
นี่ไงเขาแชร์แล้ว
ถูกใจ
ถูกใจเฉยไม่ได้แชร์
ได้แชร์โพสต์ได้แชร์โพสต์
เออ
เขาเขียนว่าแชร์เห็นไหม
อ๋อแชร์แล้วเหรออ๋อมีผู้แชร์ขึ้นมาแล้วมาแล้ว
คนชื่อแนนไง
นี่ไงมีผู้แชร์ขึ้นมาแล้ว
อ่ะ แชร์แล้วค่ะแนนการงานโอกาสได้บรรจุไหมคะ
มีโอกาสนะ
มีโอกาสค่ะ
นะแนนนะมีโอกาสนะ มีโอกาสได้บรรจุ
อ้าว จะจะถามใหม่มาว่าจะติดขัดอะไรไหมอ่ะ
ไม่ดูครับดูว่ามีโอกาสได้บรรจุถ้าคุณอยากอยากบรรจุได้คุณสวดพระคาถาเงินล้านอย่างที่อาจารย์บอกคุณจะได้บรรจุผมบอกแค่นี้นะ
จะให้ดีนะคะ พกเหรียญยันเกาะเพชรด้วยก็ดีนะคะ
เหรียญนารายณ์ทรงเหรียญนารายณ์นารายณ์แปดปางนะเออ
อันนี้เหรียญยันเกาะเพชรของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ จากทางแท้จากวัดเลยนะ
ป้องกันเอดส์มะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภท
ทำไมเราถึงให้บูชากับเรา เพราะว่าที่วัดมันไม่มีแล้วนะคะ มันหายไปมันเขาเรียกอะไรนะ
บูชากันได้หมดแล้วเกลี้ยงวัดแล้ว
หมดไปแล้วบูชากันไปหมดแล้ว ที่เรามี
อาพิมพ์
จำหน่ายอยู่นะคะ
อืม
เอ่อ พิมพ์สมัครงานเป็นพนักงานแพ็คของร้านสมุนไพร เขาจะรับไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้นะ น่าจะรับนะ
ดีค่ะไพ่ดีรับนะคะ
อืม โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในทุกๆรอบ
รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นพนักงานแพ็คของแล้วเนี่ยเขาจะใช้คุณหลายหน้าที่นะคะ
อืม จะโดนหลายหน้าที่นะ อืม
แต่รับนะคะคุณก็ต้องตอบว่าคุณทำได้ทุกอย่างอ่ะ
อืม คุณจะต้องมาลง
อ่ะแล้วสัมภาษณ์ไปหรือยังไม่รู้
ไม่รู้แหละ ก็นั่นแหละ
แต่ว่าได้อ่ะ
อืม ไพ่ออกว่าดีก็ว่าดีไม่ดีเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
จริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการอะไรรู้ป่ะทำงานประเภทแบบประสานงานประชาสัมพันธ์
อืม
ติดต่อสอสื่อสารเลยแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบช่วยแบบทำงานเป็นทีมอะอย่างนั้นอะนะคะ แต่ว่าถามว่าได้งานไหมก็ได้งานนะคะเพราะเป็นไพ่ดีนะคะ
อ่ะ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว
โดนแล้วเหรอ
อ่ะ ดูอาจารย์โอดูเดี๋ยวอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูเปิดให้ดูอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองนาทีแล้วค่ะ
จะจะอาจารย์โออยู่ต่อยาวๆเออ
หยุดหยุดหยุดแล้ว
หยุดแล้วนะไปแล้วนะครับนะ
ปวดท้องแล้ว
ไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ